สวัสดีครับ ผมซินแสคริส มังกรสามประสานครับ วันนี้ผมมาพักผ่อนในช่วงวันหยุดยาวคือสงกรานต์ไทยนั่นเองครับ ที่จังหวัดภูเก็ต มาพักที่พูลวิลล่านะครับ เป็นบ้านส่วนตัวนะครับ เพื่อที่จะมารับพลังงานดีๆ พลังงานชี่ เพื่อให้เราได้มีสุขภาพดีเหมือนชาร์จแบตเตอรี่ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะพูดถึงสุขภาพที่ดีในแง่ของฮวงจุ้ยครับ ถ้าสุขภาพเราจะต้องดูห้องไหนครับ ห้องนอนนั่นเองครับ ผมบอกเลยครับว่าห้องนอนทุกห้องคือการที่เราเหนื่อยไปทำงาน กลับมานอนเพื่อชาร์จพลังงาน เพราะฉะนั้นลักษณะของห้องนอนที่ดีในการชาร์จพลังงานจะต้องหนึ่งโปร่งนะครับ มีลมถ่ายเทได้ดีก่อน อันที่สองข้อห้ามมากๆนะครับ ก็คือเตียงนอนของเราที่เรานอนเนี่ย ห้ามปะทะกับประตู ไม่ว่าเป็นประตูเข้าห้องนอนหรือประตูห้องน้ำห้ามชนเตียงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีที่นอนและมีประตูชนกับเตียง ชนตรงไหนเจ็บป่วยตรงนั้นครับ อันต่อมาก็คือเรื่องของกระจกครับ ในห้องนอนหรือเวลาเรานอนเนี่ยจะต้องไม่มีกระจกส่องตัวสะท้อนตัวนะครับ กระจกก็เหมือนกับพลังงานหนึ่งรูปแบบหนึ่งที่จะทำให้เราเจ็บป่วยได้ครับ และอันที่สามซึ่งเป็นข้อที่สำคัญมากๆ และผมเจอมาหลายเคสมากๆ คือ การที่เรานอนแล้วเนี่ยมีหลอดไฟตรงเพดานนะครับส่องลงเตียง ห้ามเด็ดขาดครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับคนที่นอนและมีไฟจากเพดานส่องลงที่นอนคือหนึ่งจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโรคระบบเลือดครับนะครับสองถ้ามีหลอดไฟส่องตรงไหนเจ็บตรงนั้นครับสามมะเร็งครับ เพราะฉะนั้นไฟส่องเตียงมีความสำคัญมากๆ ถ้าท่านใดที่มีไฟส่องเตียงหรือส่องที่นอนนะครับ ควรจะต้องปิดหลอดไฟอย่างเดียวก็ไม่พอนะครับ จะต้องเอาเบ้าไฟออกและฉาบเพดานให้เรียบนะครับ แล้วเราใช้ไฟติดด้านข้างของเตียงครับ ถึงจะมีสุขภาพที่ดีนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีจากความรู้การรักษาสุขภาพจากห้องนอนของฮวงจุ้ยครับ สวัสดีครับ